ไม่ว่าเมื่อไรวันเวลาก็ยังคงหมุนไปไม่ว่าเมื่อไรทุกๆอย่างก็ต้องเปลี่ยนผันไปเพราะชีวิต ก็เปลี่ยนแปลงทุกวัน แต่ใจของฉันจะมั่นคงและคงเดิมอย่างนั้นอ้อมกอดของฉันจะประคองเธอในทุกๆวันและตัวฉัน จะไม่ยอมเปลี่ยนไป และตอนนี้ ที่เธอต้องทุกข์ใจ มันไม่ต่างอะไร กับความรู้สึกของฉัน จะดูแลเธอคนเดียวตลอดไป จะคอยเคียงข้างไม่ว่าเธออยู่ที่ใด จะอยู่เป็นคนสุดท้ายและจะไม่ไปไหนให้เธอจงเชื่อใจ คนอย่างฉัน จะรักเธอคนเดียวขอสัญญา เพราะการเวลาไม่อาจจะเปลี่ยนใจฉัน เธอไม่ต้องกลัว เราจะผ่านพ้นไปด้วยกัน อาจมีบางคนที่เข้ามาแล้วต้องร้างลาไกลบางคนเพียงพบแล้วเวลาก็ได้พรากจากกันแต่ว่าฉัน ไม่ใช่หนึ่งในนั้น และตอนนี้ ที่เธอต้องทุกข์ใจ มันไม่ต่างอะไร กับความรู้สึกของฉัน จะดูแลเธอคนเดียวตลอดไป จะคอยเคียงข้างไม่ว่าเธออยู่ที่ใด จะอยู่เป็นคนสุดท้ายและจะไม่ไปไหนให้เธอจงเชื่อใจ คนอย่างฉัน จะรักเธอคนเดียวขอสัญญา เพราะการเวลาไม่อาจจะเปลี่ยนใจฉัน เธอไม่ต้องกลัว เราจะผ่านพ้นไปด้วยกัน เธอไม่ต้องกลัว เราจะผ่านพ้นไปด้วยกัน
ก็อันนี้ก็เป็นเซอร์ไพรส์เล็กๆนะครับ ที่ทางด้านทีมงานวิดีโอ Presentation ทุกน้องๆ เอ่อกึ่งบังคับ กึ่งบีบคอ ให้ผมมา ทำเซอร์ไพรส์ให้เจ้าสาวนะครับ ก็หนิง ขอบคุณนะครับ ตลอดระยะเวลา เจ็ด ปีที่ผ่านมา ขอบคุณที่หนิง ทำอะไรให้รุจหลายๆอย่าง ขอบคุณที่ อยู่ข้างๆ ไม่ว่า รุจจะเป็นก็อดซิลล่า หรือว่ารุจจะเป็น อะไรบ้าบอคอแตก ก็มีหนิง ที่ให้กำลังใจ รุจสัญญาครับ รุจจะดูแลหนิงให้ดีที่สุดครับ
สวัสดีรุต อันนี้น้องเขานัดมาเซอร์ไพรส์นะ คิดว่าคงไม่รู้เพราะว่าเซอร์ไพรส์สำเร็จมาตลอด ก็ อยากจะบอกว่าเราก็รู้จักกันมาเจ็ดปีกว่าแล้วนะ อยากจะขอบคุณรุตกับทุกๆอย่างที่ทำให้นะจ๊ะ ตลอดมารุตเป็นคนที่น่ารักกับหนิงมาโดยตลอด ถึงแม้เราจะเห็นไม่ตรงกันบ้าง เถียงกันก็บ่อย แต่รุตก็เป็นคนทำให้หนิง หนิงไม่เคยรู้สึกว่ามีวันไหนที่รุตไม่รักหนิงเลย ก็ขอบคุณมาก หนิงรู้สึกดีใจที่เรา มีวันนี้ด้วยกันนะจ๊ะ แล้วก็ วันที่เราจะอยู่ด้วยกัน แล้วก็มีครอบครัวของเรา รักนะ
คนอย่างฉัน จะรักเธอ
เพลง Presentation เพลงนี้นะครับ ทำไมถึงเป็นเพลงไม่ต้องกลัวของลิปตา จริงๆแล้วเพลงนี้เนี่ย ผมโหลดเข้ามาอยู่ในมือถือ ตั้งนานละ โดยที่ผมฟังก็ผ่านๆไปโดยไม่สนใจว่ามันคือเพลงอะไร มันมีความหมายอะไร จนมาวันหนึ่ง เอ่อ หนิงก็หยิบมือถือผมขึ้นมา เสียบฟังเพลงในรถ แล้วปรากฏว่า เฮ้ย เพลงเนี้ย มันตรงกับ กับเราทั้งสองคน
ตอนที่ฟังเพลงนี้ครั้งแรก จริงๆปกติชอบลิปตาอยู่แล้วนะคะ ชอบเสียงเขา แล้วฟังครั้งแรกเนี่ยให้ความรู้สึกว่าเพลงนี้มันดูอบอุ่นมาก แล้วก็ดูมั่นคงมาก ซึ่งหนิงนึกถึงรุจเลย เพราะว่าตลอดเวลาที่ผ่านมารุจทำให้หนิงรู้สึกว่ารุจเป็นคนที่มั่นคงมาก นะคะ แล้วมันก็อบอุ่นไปด้วยกันเรื่อยๆ อาจจะไม่ได้หวือหวาอะไร แต่ว่า รู้สึกว่าเราก็จะมีกันตลอดไป
เลยหยิบมันขึ้นมามามาทำเป็น Presentation เพลงนี้ครับ จะดูแลเธอคนเดียวตลอดไป จะคอยเคียงข้างไม่ว่าเธออยู่ที่ใด
จะอยู่เป็นคนสุดท้ายและจะไม่ไปไหนให้เธอจงเชื่อใจ คนอย่างฉัน
จะรักเธอคนเดียวขอสัญญา เพราะกาลเวลาไม่อาจจะเปลี่ยนใจฉัน
เธอไม่ต้องกลัว เราจะผ่านพ้นไปด้วยกัน
จะดูแลเธอคนเดียวตลอดไป จะคอยเคียงข้างไม่ว่าเธออยู่ที่ใด จะอยู่เป็นคนสุดท้ายและจะไม่ไปไหนให้เธอจงเชื่อใจ คนอย่างฉัน จะรักเธอคนเดียวขอสัญญา เพราะกาลเวลาไม่อาจจะเปลี่ยนใจฉัน เธอไม่ต้องกลัว เราจะผ่านพ้นไปด้วยกัน เธอไม่ต้องกลัว เราจะผ่านพ้นไปด้วยกัน